กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากะเฮ็ดเวียกเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ จากนึ่งข้าวแล้วพี่น้องล้างถ้วยล้างชามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเตรียมเฮ็ดกินลงจังหอกจังหันอีกพี่น้องเอ้ย เตรียมเฮ็ดกินลงจังหันแน่เตรียมเฮ็ดกินไว้สู่แม่ใหญ่จื้นพ่อใหญ่จอยกินเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากล้างถ้วยเสร็จสัตว์เนาะบรรยากาศยามเช้าก็ยังแบบแดดยังบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ นี่กิกกี้อันนี
สบายดีปะลุง
้ อันนี้ก็ตื่นแต่เช้าอะไรอันนี้ก็ได้ มื้อนี้เออบุ้มไปไสอันนี้
ไม่น้อยเฮียนเลยอด
นอนเฮือนเอออ้น เฮือนน้องไอคิว ใส่กิกกี้เป็นตากล้องให้ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดเวียกต่อเนาะ กิกกี้เป็นตากล้องให้ดีๆนะกิกกี้
โดย
กิกกี้สิพาไปไสนั่นถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กิกกี้สิพา ท่านผู้ชมเข้าป่าตั้งแต่เช้าเลยสิไปหาหยังก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ ไปเลย
นี่ปะลุงตอนนี้เฮากำลังย่างเข้าป่าเนาะปะลุง ยังทันได้พ้อแม่ใหญ่จื้นซ้ำปะลุง ตอนนี้ยังหาเลาะแม่ใหญ่จื้นอยู่เนาะ แม่ใหญ่จื้นเพิ่นมาก่อนปะลุง เอิ้นเพิ่นได้ยินแต่เสียงขานปะลุง <coughs> นี่ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆเด้อปะลุง นี่เลย บรรยากาศกะแดดถ้าเลยออกซ้ำปะลุง แม่ เดี๋ยวอยู่ทางนี้ปะลุง มายังเพิ่นว่าห้องยังเพิ่นว่า ไปเบิ่งกันเลย เอาเพิ่นสิได้บ่เนาะ นี่ปะลุงอันนี้สิเป็นแมงอีเนาะปะลุง เฮาก็บ่ได้มาติดเนาะปะลุงเนาะนี่เลย เพิ่นหูเนาะแมงอีนี่ เพิ่นนอนอยู่ปะลุง ดู นี่อันนี้คือแมงอีเด้อปะลุง
เอาม้ามานำนี่นะ
นี่ปะลุงตอนนี้แม่จื้นกำลังแหย่แล้วปะลุง นี่ นี่ปะลุง แหย่ห้างต่ำๆเนาะปะลุง เบิ่งดูค่ะแม่ ป้าเฮาก็ได้สำนีปะลุงไข่หมูแดงเนาะก็ลายเต๋อประมาณถ้วยมักตูมหนึ่งพุ่นแหละ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
เอาไหม เห็นแล้วเห็นแล้ว
เมื่อเบื่อบ่มา
เมื่อมาแล้ว
ย่านได้
มากระแลนมานำปะลุง นี่ ตอนนี้กำลังหลอกลุง เด้แม่แม่แม่ห้างขางจ้านั่นน่ะ เด้น่ะ จะแย่เลยบ่ มาแย่แต่เช้าเลยปะลุงแดดจะบ่มีเนาะ
โอ้
แน่ตกซ้ำ
นี่ โอ้ยมีแต่แม่เปี้ยเนาะ
สั่นเลยปะลุง จับสั่นเลยแม่จึงเห็น นี่ โอ้
ห้าง
ป้าปะลุงสูงขนาดเลยห้างนี้เนาะเทิงอยู่แม่ใหม่ เทิงเทิงเทิง ป้าตอนนี้เมจื้นกำลังแย่ปะลุง นี่
ห้าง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 
ห่างห่างโอ้ ห่างปะลุง นี่เลยผู้ โถ แทงบ่เขาบ่แม่ ห้างต่ำๆนั่นดิ มันมีเด้อนั่นน่ะ ตอนนี้กำลังหา ลมหาหมุดแดงอยู่ปะลุงหาห้างมันเนาะ หาห้างหมุดแดงอยู่
หาง หมดแดงหมดดาว
หาไม่จืดลำเลยปะลุง
จากไปอยู่ดอกทั้งใด ไปห้างโงนห้างแมงนะ รอไปเบิ่งดูแถวไหนล่ะ
อันนี้สิเป็นป่าไผ่ไหมเนาะปะลุงมันก็เลยแปลนเนาะ ไผ่ไหม ห้างบดแดงกะห้างมันก็หายากเลยปะลุง เพื่อสิเห็นห้างหนึ่งเนาะห้างใหญ่ บ่เห็นง่ายเนาะปะลุง นี่แม่จื้นกำลังแหย่อีกแล้วปะลุง ให้เบิ่งใกล้ๆเลยเนาะ มันผงสิคะได้ไหม นี่ สั่นเขย่าเนาะ ให้ไข่มันตกลงกระตาแล้วปะลุง
โอ้ มามามา
ห้างหมดแดงกะมีแต่ห้างน้อยๆปะลุงเพื่อสิเห็นห้างใหญ่เนาะ ห้างใหญ่นะไข่ลายปะลุง ห้างน้อยกะไข่น้อย นี่ปะลุงห้างน้อยมันเนาะ นี่มันสิห่อแบบนี้แหละปะลุง มึงดูผู้มึงดูผู้ นี่ นี่ หาหล่ออีกแล้วปะลุง มันบ่ค่อยมีห้างเนาะปะลุง มันมีห้างห้างกับปานนั้นเนาะปะลุงเนาะเขาเจ้าแหย่ ไม่จืดมันก็ย่านซวยลงไปลงจังหันเนาะปะลุง เพิ่นก็พาแน่ ลงวัดเนาะ เห็นแล้วแม่ นี่แม่จื้นกำลังมาเบิ่งปะลุง มันมีห้างน้อยกะบ่ได้น้อยบ่ได้แล้วปะลุงหลายห้างเต็มเนาะ ไผใหม่มัน ใช่แม่ ป้าอันนี้สิเป็นเดินสวนมันเขาเจ้าเนาะปะลุง เขาเจ้าดูดใหม่ได้นี่ นี่ปะลุง ตอนนี้แม่จื้นก็เห็นแล้วปะลุง อยู่ในพูเนาะ ป้าแม่คู่กับโคปะลุง ผู้ อยู่ในนู้น นี่ นี่เลยจ้า ทั้งลุมกับมือกระทบตัวปะลุง ปลาทุ
ตีแม่
ตีไม่เสะปะลุง ปลาไข่มันกูกบกบ ปลาโทท่านเลยเบิดได้ไหม โอ้ไม่จืดกระแงนปะลุง ปวดกันคอหลายเติบดอก ปะลุงถาไปเบิ่งบัตรสิเมื่อเนาะปะลุงเนาะ ว่าสิได้ลายไปได้เนาะปะลุง ไปกันเลย ป้าปะลุง เกือบไม่ให้จื้นเหยียบงูปะลุง นี่ปะลุงงูก็นอนอยู่ในนี่เลยปะลุงไม่ให้จื้นก็ย่างขวมหัวไปเลย ไม่ให้จื้นอย่า ให้แต่มันเลย ไปแล้วไม่จื้นนะ ป้าไม่จื้นตกให้ตกใจปะลุงบ่ถือปะลุง
โอ้
ป้าโธ่
ตกใจแห่งหลาย
กิกกี้กระถ่วงดังเติบไปเลยเนาะไม่จื้นจนย่างขวมคอมันไปเลยปะลุง ดีเนาะแต่มันบไดิติงบไดินิ่งเนาะมันนอนเนาะปะลุง นี่ ผู้ นี่เลย เหือแตกเหือแตนปะลุงแม่จืนกะ นี่
เด้อพี่น้องแม่ใหญ่จืดมาหอดเทือนเลยเด้อตอนนี้เด้อเพิ่นกำลังเอาแม่หมูแดงออกเนาะพี่น้องเนาะกำลังแยกแม่หมูแดงออกจากไข่หมูแดงเนาะ ก็คือเอาอันแพร จุ่มลงน้ำแล้วก็กวนกวนกวนออกเนาะพี่น้องเนาะมันแม่หมูแดงก็สิจับจนตามแพเนาะ นี่เพิ่นก็สิหูถิ่มเลยบัด ใส่แม่เสือให้เบิ่งดูนี่เลยโอ้ไข่หมูแดงพี่น้อง ของธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะ อะไรเด้อพี่น้องเป็นจังไดเนาะแกกิกกี้ถ่ายคลิปให้เนาะ <laughs> เบิ่งได้อยู่บ่เนาะหรือจังไดเนาะจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ถ่ายไปน้ำป่านั่นแหละ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปสบายดีพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
มียายจื้นบ่ได้ล่ำตีมื้อนี้
บ่ได้ล่ำดอกหมูแดง
หมูแดงครบ <laughs>
ไปน้ำป่า
สบายดีจ้า